สายหวานไม่ควรพลาดค่ะงานนี้แนะนำเลยนะคะขนมเปี๊ยะไส้ทะลักเขามาไกลจากหาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับได้ครับพี่ รวมมี 2 กล่องพี่เลือกดูนะครับ
9 มิถุนายน 2567 วันนี้ป้าเล็กมีโอกาสมาเดินงาน
ครับ เอาอันล่างนะ
OTOP นะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา มหกรรมของดีชายแดนใต้ OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองย่าโมค่ะ งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้น
อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
ไปนะคะ
ธัญพืชครับพี่
งานเขาเริ่ม
ธัญพืช
ครับเมื่อกี้พี่ชิมยังครับ
ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3
ยังค่ะ
ยังนะชิมก่อนนะพี่
ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ เดินกันแบบยาวๆเลยนะคะ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
กล่องละ 170 2 กล่อง 300ครับพี่อันนี้ถั่วดำนะครับ
ณ หอประชุมราชภัฏรังสถิต
ครับเอาเป็นอะไรดีพี่
อาคาร 35 มหาวิทยาลัย
ธัญพืช
อร่อยอ่ะ
ครับได้ครับ
ราชภัฏจังหวัดนครราชสีมา งานนี้จัดในห้องแอร์นะคะ
ธัญพืชจะเขียนมา
ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ
ใช่ครับพี่
สายกินนะคะไม่ควรพลาดค่ะ
นะครับ
เขามีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้รองรับให้เราซื้ออาหารไปนั่งรับประทานด้วยนะคะ
อร่อยมาก
และทุกร้านพ่อค้าแม่ค้านะคะ
พี่โอน
อร่อย
ก็น่า
มาทีหลังนะครับ
ค่ะ
รัก
โทษนะครับ
เขาให้ชิมด้วยนะคะ
มากๆค่ะให้เราชิมก่อนซื้อนะคะ
เข้าเรียบร้อยแล้วครับพี่เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกใจแล้วค่อยซื้อนี่แหละเป็นความน่ารักของพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ขออนุญาตนะครับ พี่เอาเป็น คนขายเลยเหรอครับ
<laughs> ตายแล้วลูกค้าอยากได้คนขาย
ครับ ก่อนนะครับ
<laughs> คนขายน่ารัก
300นะครับ
อืม
นะครับ
กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละ170 2กล่อง300ครับพี่ชิมไหมครับ อันเล็กมีครับมีครับ150 ครับพี่
อร่อยมาก
ถั่วไข่ครับเดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ก่อนนะอันนี้ถั่วดำนะครับ
พี่ขอถูกติดไป
ได้ครับน้องได้เลยครับน้อง เป็นมันมีหลายไส้
ขนมเปี๊ยะ
ชิมอันเล็กด้วยไหมครับ อันเล็กเดี๋ยวให้ชิมอันเล็ก
แล้วกล่องเล็กนี่ไอ้ลูกเล็กนี่กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
150ครับชิมได้ครับลูกเล็กก็ชิมได้ครับ
อืม นี่นะคะ
จ้ะครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง พ่อค้าให้ชิมแล้วอร่อยมาก
เย็นประมาณ4 ชั่วโมงครับ ชิมไหมครับ จะเป็นถั่วไข่พี่ ชิมอันเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวชิมลูกใหญ่นะครับ
อืม อร่อยอร่อย